สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> เข้าสู่ช่องยาย Mukda tarot นะคะ โอ้ยเสียงยิ่งไปไม่ได้เลยวันนี้ เนาะ มาทำ random อะไรกันดีล่ะนะคะ ครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปถึงสิ้นปี จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมเอามาดูกันมาดูกันนะคะ หลายท่านบอกหลายคนบอกว่ายายเสียงค่อยพยายามแล้ว <laughs> ช่วงนี้ ยิ่งอากาศหนาวๆอยู่ด้วยเนาะ นะคะมาดูกันมาทำแรนดอมกันยายขออนุญาตแบ่งไพ่เป็น2กอง จะได้ง่าย นะ เอา นะยายขออนุญาตแบ่งไพ่เป็น2กอง ยายจะเลือกมากองหนึ่ง กับหัวข้อที่ว่า ครึ่งเดือนจากนี้ไปถึงสิ้นปี จะเป็นอย่างไรนะ ขอเลือกด้านขวาดีกว่า นะคะจากแรนดอมนี้เนาะ จากนี้ไป ครึ่งเดือน จะสิ้นปีแล้วนะคะ จากนี้ไปครึ่งเดือนนี้ไปจะเป็นอย่างไรกับชีวิตขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะThe High Priestess ชีวิตที่ยังไม่แน่ไม่นอน หนึ่งไม้เท้าถ้าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นได้นะคะ ชีวิต จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนใครที่มีความรักคนรักคู่ครอง จะมีคนมาหาจะมีคนมาพูดคุยเรื่องแต่งการแต่งงานจะได้คบกับคนที่เรารอคอยนะคะ คนธาตุไฟ The Strength บางครั้งบางทีต้องทำเป็นนิ่งๆเงียบๆนะคะคนราศีสิงห์คนธาตุไฟโอ้วันนี้มีคนธาตุไฟเนาะ คนราศีสิงห์ธาตุไม่ตรง ราศีไม่ตรงไม่เป็นไรเนื้อเรื่องตรงตามที่เรา ต้องการดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็ทักมายายจะหาเวลาลงให้ได้นะคะต้องขออภัยดวงที่ทักมา ส่วนมากยายจะว่างช่วงเช้านะ ขึ้นมาใบแรกก็ The Lover เลยหลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงมีเสน่ห์ อยู่ในช่วงกำลังมีเสน่ห์อยู่ในช่วงที่มีคนรักคนพูดคนคุยเยอะแยะมากกว่าหนึ่งคนเลือกไม่ถูกใช่ไหมล่ะนะคะ ช่วงนี้หลายท่านหลายคนกำลังอยู่ในช่วงมีเสน่ห์ The Lover ขึ้นมาใบแรกเลยThe Hierophant หลายท่านหลายคนนะคะมักจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ปีใหม่แล้วอยากได้อะไรที่มันดีๆอยากเจอสิ่งที่ดี อยากเจอสิ่งที่ใช่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านออกมาท่านจะช่วยเหลือหลายท่านหลายคนไปขอพรนะคะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอพรเจ้าแม่นั่นเจ้าแม่นี่วัดนั้นวัดนี้อะไรที่มันดังๆโดยเฉพาะขอเรื่องเงินเรื่องความรักโอ้ นะคะ ใครที่มี <coughs> การวางแผนเรื่องเงินไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีนะคะ หลายท่านหลายคนจะวางแผนชีวิต ปีใหม่จะวางแผนชีวิต เรื่องการเงิน เรื่องการเงินของท่านจากนี้ไปอยู่ในแนวโน้มไปในแนวบวกอยู่นะคะ หกไม้เท้าหลายท่านหลายคนเหมือนมีการรอคอย เหมือนความรัก จะเข้ามาในชีวิตต้องเลือกแล้วล่ะนะคะ ใครที่คบอยู่กับ ความรักมากกว่าหนึ่งคน ชีวิตของท่านต้องเลือก ท่านต้องเลือกแล้วค่ะ คนที่เรารอคอยเขาจะมาสารภาพรัก คนที่เรารอคอย <coughs> เขาจะ บอกความในใจความจริงใจกับเรานะคะ ใจเย็นๆนะคะ ว้าว หกไม้เท้าและ10เหรียญ จากนี้ไปก่อนสิ้นปี จากนี้ไปครึ่งเดือนหลังนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตไปแนวแนวบวกนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินเรื่องความรักพรที่ท่านไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านกำลังทำงานนะคะ ขอเรื่องความรักความรักจะสมหวัง ขอเรื่องเงินเรื่องเงินจะสมหวังนะคะ จากนี้ไปโอ้มีแต่เรื่องดีๆนะคะ เปิดขึ้นมาขอรับพลังงานบวกๆนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง เขาจะเดินทางมาหานะคะ กลับมาหาครั้งนี้หรือว่าคนที่เงียบไปนิ่งไป ถ้ากลับมาหาครั้งนี้จะดีขึ้น จะมีแนวโน้ม ความรักมั่นคงขึ้น อาจจะถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน และเขาจะ support เรื่องการเงินด้วยนะคะ ใครที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงท่านก็จะได้ตามที่ท่านขอนะคะ ใครที่ต้องการเดินทางจะมีการเดินทางนะคะ นัดพบกับใครทางไกลต่างถิ่นต่างแดนจะมีคนเดินทางมาหาเด้อ เจ็ดถ้วย หลายท่านหลายคนนะคะ ในหัวในสมองมีการคิดการวางแผนการ plan อะไรไว้เยอะแยะเต็มหัวไปหมดนะคะ เขาบอกว่า ชีวิต ปีใหม่จะมาถึงแล้วจะเอายังไงดี นะคะ หลายท่านหลายคน มีการวางแผน มีการคิดการทำเกี่ยวกับชีวิตเราจะให้ไปในทิศทางไหนนะคะ ใครที่รอคอยกับคนทางไกลยังไงก็จะมีคนเดินทางมาหานะคะ เขาบอกว่ามาช้า แต่มั่นคง มาช้าแต่มาชัวร์นะคะ ถ้ารอคอยใครสักคนรอคอยความชัดเจนรอคอย ความจริงจังท่านจะได้นะคะ จะมีคนมาสารภาพรัก จะมีคนชัดเจนคนที่เราคบเราคุยเราพูดอยู่ด้วยเราคบกันมา ทำเป็นนิ่งๆเงียบๆตอนนี้เขาจะชัดเจนกับเราเลยนะคะ เขาจะ support เรื่องเงิน เขาจะขอแต่งงานโอ้ไพ่เปิดออกมาดีจังเลย นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยนี่10ดาบมาแล้ว หลายท่านหลายคน ที่ผ่านมา หรือสถานการณ์ตอนนี้กำลังเครียดเรื่องอะไรไม่รู้กำลังเครียดกำลังคิด กำลังเบื่อ หรือ มีปัญหาอย่างหนักท่านจะผ่านพ้นไปได้นะคะ10ดาบ10ถ้วย10เหรียญนะ ท่านจะผ่านพ้นไปได้หลายท่านหลายคนมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องเครียด มีปัญหาเรื่องคนรักคู่ของท่านจะผ่านไปได้ จะมีคนเข้ามา support จะมีคนเข้ามาเปย์สายเปย์มาเลยนะคะ King เหรียญ บางคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ คบกันมาตั้งนานนิ่งเงียบนะคะทำให้เราคิดเราเครียดไม่เป็นไรนะคะยังไงก็ The Magician มาแล้วไพ่ปาฏิหาริย์ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังยังไงก็ครึ่งเดือนหลังนี้จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความรักแต่เด่นมากเรื่องความรักกับการเงินนะคะ ใครที่คบอยู่ กับคน มากกว่าหนึ่งคนท่านต้องตัดสินใจ หรือคนที่เราคบคนที่เราพูดเราคุยอยู่ด้วยหรือคนของเราไปมีคนอื่นเขาจะกลับมา ถ้าใคร ที่ไปจากเราไปมีคนอื่นยังไงเขาก็จะกลับมานะคะ ใครที่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องคนของเราจะดีขึ้นโอ้เด่นเรื่องเงินเนาะ นะคะจากนี้ไป <coughs> ถึงสิ้นปี ชีวิตเราใครที่ติดขัดเรื่องการเงินใครที่มีปัญหาที่ต้องเครียดต้องเหนื่อยต้องเบื่อ ชีวิตท่านจะผ่านพ้นไปได้ใครที่รอคอยคำตอบ จากคนทางไกลหรือคนที่เราคบเราพูดเราคุยอยู่คนที่นิ่งๆเงียบๆเขาจะให้ความชัดเจนนะคะเขารักจริงหวังแต่งนะคะยังไงก็วันเวลาเข้านี่ ไพ่แห่งกาลเวลา6ดาบ คิดเอานะไพ่6ดาบชุดนี้ไพ่แห่งกาลเวลาชุดนี้ หันหัวเรือกลับนะคะ ยังไงเขาก็กลับมายังไงเขาก็ให้คำตอบที่ชัดเจน คนคนนี้ <coughs> คนที่เราคบอยู่คนที่เรารอคอยคนที่ทำให้เราเครียดคนที่ทำให้เรา กินไม่ได้นอนไม่หลับนี่ยังไงเขาก็จะกลับมายังไงเขาก็จะชัดเจนและเขาจะ support เราเรื่องเงินด้วยนะคะ คนใช่เลยนี่คนที่ นิ่งคนที่เงียบคนที่ห่างกันไปยังไงเขาก็จะกลับมานะคะความรักของท่านเด่นมาก ครึ่งเดือนหลังถึงปีใหม่ เขาบอกว่าความรักจะเป็นยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทำงานแล้วค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทำงานแล้วใครที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ไปขอพระแม่รัศมีพระพิฆเนศ <coughs> หรือไปขอกับพระเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เรานับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทำงานแล้วค่ะ ไม่ว่าการเงินหรือความรัก จะออกมาในแนวบวกหมดนะคะใครที่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตคนรักของเราจะเลือกเรานะคะใครที่มีคนรัก คบอยู่สองคนชีวิตต้องเลิกแล้วค่ะเขาจะชัดเจนกับเรานะคะ The Death ขึ้นมาเลยเนี่ย The Death ปัญหาต่างๆมันจะจบไป ยังไงปัญหาต่างๆก็จะจบไปก่อนสิ้นปี ก่อนปีใหม่นี้ ปัญหาที่เราคิดเราเครียดปัญหาที่เราพบเราเจอ มันหมดแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะ The Death ขึ้นมาเลย The High Priestess โอ้ The Magician ขึ้นคู่กับ The High Priestess ความชัดเจนในชีวิตหรือความไม่แน่นอนในชีวิต ความไม่ชัดเจนในชีวิต มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายเขา ฝ่ายเดียวนะคะ ความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตอยู่ที่ตัวเราด้วย ตัวเรามักจะเป็นคนไม่ชัดเจน ไม่ตัดสินใจจะเอายังไง จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี้หรือจะเลือกใครนะคะ ทำเป็นนิ่งๆเงียบๆทำเป็น ฉันอยู่ได้ no สน no care ไม่สนใจใคร จริงๆ เราอยู่ได้ก็จริง แต่ใจเรายัง คิดยังต้องการในสิ่งที่เราต้องการมาควบคุมนะคะ เราจะได้ในสิ่งนั้น ขอให้ใจเย็นๆนะคะ จากนี้ไปถึงสิ้นปีนี้ดวงการเงินและดวงความรักเรา เด่นมาก ว้าว1เหรียญขึ้นมาเลย10เหรียญ1เหรียญ นะคะ ดวงการเงินหลายท่านหลายคนไปในแนวบวกนะคะ หลายคนอาจจะมีโชคลาภลอย อาจจะมีโชคฟุกๆหรือหลายคนอาจจะทำเรื่อง เกี่ยวกับการเงินไว้ท่านจะได้รับผลนะคะ ดวงการเงินท่านเด่นมากขึ้นมาทั้ง10เหรียญคิงเหรียญแล้วก็1เหรียญจากนี้ไปถึงสิ้นปีนี้ดวงการเงินเด่นนะคะ หลายท่านหลายคน อาจจะอยู่ในช่วงที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งว่าเมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่มันจะดีขึ้นหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิต มันคลุมเครือเหลือเกิน มันจบไปแล้วนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตที่มีปัญหายุ่งยิ่งยุ่งเหยิงอยู่นี่ The Hangman 5ดาบ นะคะ 5ไม้เท้า หลายท่านหลายคนชีวิตการงานชีวิตของท่านมีเรื่องยุ่งยุ่งมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องเคลียร์ โดยเฉพาะเรื่องความรักคนที่เคยอกหักรักคุด คิดเยอะคิดมากนะคะ คนรักจากไปหรือคนรักมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลามันต้องชัดเจน ถึงเวลาที่เขาต้องเลือก ถึงเวลาที่เขาจะกลับมานะคะ ใครที่โดนบล็อกอยู่ เขาจะปลดบล็อกนะคะ บางทีเหตุการณ์ต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับ ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะกลับมา ฉันไม่เชื่อว่าฉันจะมีเงิน ฉันไม่เชื่อว่าการเงินจะแก้ได้ บางทีบางเรื่อง อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหัน เปลี่ยนแปลงนะคะ จากเรื่องร้ายกลายเป็นดี อะไรประมาณนี้นะคะ หรือใครที่มีเรื่องดีๆ ก็ให้ระมัดระวัง อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันกลัวว่าจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องร้าย มันเป็นไวเวอร์ซ่ากันได้ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเปิดภาพรวมมา ไพ่ออกมาดีหมดนะคะ 1ถ้วย1เหรียญขึ้นมาชีวิตของท่าน จากนี้ไปก่อนสิ้นปียังไงชีวิตก็ไปในแนวบวกนะคะ อะไรที่มันสิ่งเบื่อเบื่อมันอยู่ที่เราไม่ตัดสินใจ บางคนไม่ตัดสินใจขาด บางคนทำอะไรยึกยึกยักยัก นะคะ สองจิตสองใจจะเอายังไงนะคะใครที่รอคอยกับคนทางไกล หรือใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษา ยังไงเขาก็จะชัดเจนยังไงเขาก็จะกลับมานะคะราชินีดาบ ให้ระมัดระวังคำพูดและอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ จากนี้ไปถึงสิ้นปีครึ่งเดือนหลังนี้หลายเรื่องหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความรักของเรา มาในแนวบวกนะคะใจเย็นๆหลายท่านหลายคน อาจจะ อีโก้นิดๆไม่ค่อยสน no สน no care ว่า ใจเย็นๆนะคะ เวลาจะพูดอะไรให้คิดก่อนพูดนะคะ บางทีเราเป็นคนแบบนี้เราไม่ค่อยง้อใครเราเป็นคนโลกส่วนตัวสูง <coughs> อาจจะทำให้ เรื่องบางเรื่องเสียก็ได้นะคะต้องใจเย็นๆได้ระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะ ก่อนถึงสิ้นปีใหม่นี้บางครั้งบางทีให้ระมัดระวัง อุบัติเหตุบ้างนะคะบางทีบางท่านดวงท่านอาจจะส่งท้าย <coughs> ปีก็เป็นไปได้เนาะ หลายเรื่องหลายอย่างออกมาในแนวบวกแต่ก็ระมัดระวังไว้บ้างนะคะ สิ่งต่างๆที่เราคิดเราหวังมันจะได้ดังที่คิดอย่างที่หวังไม่ได้นะคะ บางคนภายใน 7-8 วันนี้อาจจะมีข่าวดีข่าวดีเรื่องอะไรเรื่องที่ท่านรอคอย ท่านรอคอยเรื่องอะไรล่ะเรื่องความรักไหม เรื่องการเงินไหมหรือว่าเรื่องการงาน ท่านรอคอยอะไรสักอย่างสิ่งนั้นมันจะดีขึ้นใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะบางคนมีปัญหาด้านสุขภาพปวดแข้งปวดขาหรือบางคน มีปัญหาสุขภาพอาจจะได้ ล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาล ก็จะดีขึ้นไม่เป็นไรมากนะคะ นี่9ไม้เท้า8ไม้เท้า บางทีเราจมอยู่กับเรื่องเดิมๆไม่ออกจากวังวนเรื่องเดิมๆมันก็ทำให้เราคิดทำให้เราเครียดทำให้เราเหนื่อย ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วนะคะหลายเรื่องหลายอย่างมันไม่ใช่ว่าแต่ฝ่ายเขาจะไม่ชัดเจน ตัวเราเองยังสองจิตสองใจตัดสินใจอะไรยากเพราะเรามักจะ วน อยู่เรื่องเดิมๆมักจะเป็นคนคิดเยอะมักจะเป็นคนคิดมาก บางครั้งบางทีเรื่องยังไม่เกิดเราคิดไปก่อนนะเราเป็นคนคิดเยอะ ถ้าเราตัดสินใจ ตั้งแต่ไพ่ออกมาครั้งแรกมีแต่ไพ่ดีๆหมดนะคะมันอยู่ที่เราตัดสินใจนะสองจิตสองใจตัวเราไม่ชัดเจนกับตัวเราเองนะคะ อัศวินถ้วย ใครที่ยังไม่มีคนรักคู่ครองปีนี้ท่านจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ อาจจะมีคนกำลังเดินทางมาหาคนที่เราพูดเราคุยอยู่คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเขาจะเดินทางมาหานะคะนี่ไงขึ้นมาอีกแล้ว ความชัดเจนไม่ได้อยู่ที่ตัวฝ่ายตรงข้ามความชัดเจนกับเรื่องราวต่างๆ อยู่ที่ตัวเราตัวเราเป็นคนตัดสินใจไม่ชัดเจนตัวเราเป็นคนคลุมเครือ ทำอะไรก็ยังสองจิตสองใจนะคะ ดวงการเงินของเราเปิดแล้วนะคะจากนี้ถึงสิ้นเดือนหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเรา มันจะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงานทุกอย่างแต่ ความชัดเจนยังอยู่ที่เราตัดสินใจนะเราเป็นคนมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องตัดสินใจสองจิตสองใจ จะเอายังไงกับความรัก ดวงการแต่งงานดวงการมีคนรักคู่ครองดวงการที่จะได้เจอเนื้อคู่มีสูง นะคะคนที่เราคบที่เราพูดเราคุยอยู่ด้วยเขาเลือกแล้วนะคะเขาเลือกเราอยู่ที่เราจะตัดสินใจ เราจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้นะคะ เพราะว่าราชินีดาบขึ้นมานี้ตัวเรานี้เป็นคนไม่ค่อยจะยอมใคร นะคะหลายท่านหลายคน ต้องการการเงินต้องการการงานต้องการความรักนี่ออกมาแล้วจากนี้ไปถึงสิ้นปีนี้ หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเรา จะมีแต่เรื่องดีๆอยู่ที่เราจะตัดสินใจไหมล่ะเด็กดาบนะคะ บางคนบางท่าน อาจจะสงิกสงอกเขาบอก <laughs> สงิกสงอกนะคะใจเย็นๆชีวิตของท่านจากนี้ไปถึงสิ้นปีนี้ยังไงก็ดวงเปิดนะคะ คนใดที่ยังไม่ตัดสินใจตัดสินใจบางคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเหนื่อยมันติดขัด เบื่อท้อเขาบอก The Magician ขึ้นนะคะ The Magician ขึ้นมาสิ่งปาฏิหาริย์ต่างๆ จะเปลี่ยนแปลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอท่านกำลังจะดำเนินการนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะยังไงก็จะมีคนรักคู่ครองเข้ามาในชีวิต ใครที่ยังไม่มีเนื้อคู่ท่านจะได้เจอคนที่ใช่ ใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน เขาจะเลือกเราเขาจะ support เขาจะขอแต่งงานขอมีเราในชีวิตนะคะ ขอให้ท่าน มีดวงสมหวังโชคลาภทุกอย่างเด้อดวงการเงินดีมากใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงได้นะคะจากนี้ไปถึงสิ้นปีครึ่งปีหลังนี้หลายเรื่องหลายอย่าง ในชีวิตไปในแนวบวกนะคะขอให้สมหวังกันทุกคนจ้า